สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้Thitaพาเพลินพาเข้าครัวค่ะ ชวนทำขนมจีบต้มค่ะ เป็นไส้ไก่บดนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เอาแบบง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว เครื่องปรุงของเราก็มี สามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลก ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย รสดี แครอท แล้วก็ต้นหอมผักชีซอยค่ะ เนื้อไก่Thitaใช้ครึ่งโลนะคะ เราก็เอาสามเกลอใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำซอส น้ำมันหอย รสดี ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ถ้ามีถุงมือก็ใช้ถุงมือนวดก็จะดีค่ะ มันจะเข้ากันดีThitaเลือกเนื้อไก่เพราะว่าเนื้อไก่ที่นี่ เวลาเราเอามาทำเขาจะเด้งดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องนวดนาน ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยค่ะ แล้วเราก็นวดทุกอย่างเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันThitaใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันให้เนื้อไก่เป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ แล้วเราก็พักเขาไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้เขาซึมซาบเข้าไปในเนื้อค่ะ Thitaก็จะห่อง่ายๆเลยนะคะ เอาแบบง่ายๆทำกินที่บ้านไม่ยุ่งยากค่ะ ว่าใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เอาแบบจัมโบ้เต็มคำแล้วเดี๋ยวเราก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เราก็ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เอาน้ำค่ะ เวลาห่อเกี๊ยวต้ม เราต้องห่อให้มิด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาแตก รสชาติเขาจะออกไป Thitaก็ทำแบบง่ายๆบ้านๆนะคะ ทำกินเองกับลูก ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ แล้วก็แตะน้ำหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดเขาให้แน่น เราจะห่อแบบขนมจีบก็ได้นะคะ แต่เราต้องปิดเขาให้แน่นนะคะ เพราะว่าปิดให้มิด ไม่งั้นรสชาติเขาก็จะออกไปค่ะ ก็กดๆลงไปหน่อยค่ะ แล้วก็ปิดไปอย่างนี้เลย ขยุ่มเขาเข้าหากัน แตะน้ำนิดนึง เอาแบบเต็มปากเต็มคำเลยค่ะเพื่อนๆ ไก่ครึ่งโล แล้วก็แตะน้ำ เราจะห่อแบบนี้ก็ได้นะคะ พับสามเหลี่ยม เราก็ดันเขาขึ้นไปหน่อย ก็จะเป็นงอๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาปิดอย่างนี้เป็นก็ได้แบบนี้ แต่Thitaจะเอาคำใหญ่ๆ คำโตๆ แบบ 5 ตัวอิ่มอะค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดของThitaก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กระเทียม พริก ผักชี แล้วก็ผงฟรุ้งฟริ้งค่ะ น้ำเชื่อมสำเร็จรูป น้ำปลาค่ะ ปั่นเลยค่ะ เอาทุกอย่างลงไปเลย นี่นะคะ น้ำจิ้ม ปรุงตามใจชอบนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มแล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะ นี่นะคะ Thitaก็ห่อเสร็จแล้วนะคะ แบ่งออกมาลวกค่ะ มาค่ะ เรามาลวกกันค่ะ เรามาต้มกันนะคะ ไก่เขาจะสุกง่ายค่ะ อันนี้ใส่ลงไปเลย ถ้าต้มนี่แบบแป้งเขาจะนุ่มนวลกว่าค่ะ ถ้านึ่งบางทีก็จะแข็ง นี่นะคะ เกี๊ยวThitaก็สุกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ คำโตๆเลยค่ะ เรามาตักใส่จานกันนะคะ นี่มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วย ทำใช้เนื้อไก่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่กุ้งก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ถ้าไม่มีกุ้งก็ทำเท่าที่มีค่ะ Thitaก็มีกุ้งแต่Thitaยังไม่ได้ละลาย อยากกินแค่เนื้อไก่นี่แหละค่ะ ดูสิเพื่อนๆ เต็มคำ ไก่ไม่หลุดออกมาด้วย เนี่ยทำตามThitaนะง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก อร่อยด้วย เด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี กินแทนข้าวเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ เราก็เอากระเทียมเจียวนะคะ โรยเขาหน่อยค่ะ เพื่อความหอมเข้าไปอีก ธรรมดาเขาใส่สามเกลอเขาก็หอมแล้วนะคะ นี่ สุดยอดไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็มีผักชี นี่เลย น้ำจิ้มThita นี่ค่ะ แล้ว Thita ก็ได้บะหมี่เกี๊ยวด้วยนะคะ เกี๊ยวทำขนมจีบก็ได้ ทำเกี๊ยวก็ได้ค่ะ เอาไว้กินกับบะหมี่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ คำโตๆเลยค่ะ